สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 เนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง กะสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีปี พ.ศ. 2566 เนาะจ้า ยายไพกะขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังมาดปรารถนาทุกประการเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของอาจารย์รวยว่าซั่น แนวทางสองตัวล่างเนาะจ้ะ งวดที่แล้วอาจารย์รวยสูตรนี้เพิ่นเข้าว่าน่าจะเข้า 58 เนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้ะ 33 63 34 และ 64 บาดที่นี่พี่น้องจ๋า เพิ่นมาเน้น 34 กับ 63 สองตัวล่างแนวทางของแอดรวยเนาะจ้ะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เพิ่นถามว่ายายไพศรีเลขดับเจ้าหยัง งวดนี้ยายไพศรีดับล่าง 4 เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คันผู้ใดบ่มักกะอันบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ถ้าดับชนเด่นยายไพศรีให้เลือกเด่นเนาะจ้ะ เพิ่นขอมายายไพศรีก็ให้ตามเพิ่นขอมาเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักเลขดับก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นถามมาว่ายายไพเลขดับเจ้าอีหยัง เลขดับยายไพงวดนี้คือเลขดับ 4 ล่างเนาะจ้ะเนาะ งวดที่แล้วดับหลุดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ดับหลุดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วยายไพก็บอกว่า พี่น้องจ๋า เขาเจ้าบอกว่าเลขดับมันสิตาย มันเอาบ่อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นงวดสูตรตายว่าซั่น เขาเจ้าว่าส่งท้ายปีว่าซั่น มาเบิ่งค่ะว่าดับสิอยู่บ่ งวดแรกของปี 66 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าดับยายไพศรีจะเอาอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับล่างของแอดเคอีเนาะจ้ะ ดับล่างงวดที่แล้วดับ 3 ล่างเนาะจ้ะ งวดนี้ดับ 7 ล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ ผู้ใดมักกะอย่าให้เสียโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ เลขดับเอาไว้ในใจ เลขมักจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขดับเอาไว้ในใจ เลขมักจัดไป จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า อันหน่วยบนหนุ่มน้อยว่าซั่น หน่วยบนหนุ่มน้อยงวดที่แล้วนะเข้า 6 เนาะจ้ะ 1698 เข้า 6 เนาะจ้ะ ออก 196 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักหน่วยเจ้าหนุ่มน้อยงวดที่แล้วพี่น้องคะ มาฮอดสามโตพุ้นเด้จ้ะพี่น้อง 196 เนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะงวดนี้ว่าหน่วยบนหนุ่มน้อยลาวให้อีหยังมา ลาวบอกว่า 05 87 87สิดังเด้อพี่น้องสิบอกให้ยายไพสีว่ายายไพว่า87ดังแน่ๆเลย แต่ว่าเลขยายไพไปไหว้พระหมู่บ้านเห็นอยู่ที่บันไดเนาะจ้ะเพิ่นเป็นเลข ล่างๆเห็นที่แรกๆเป็นล่างๆเนาะจ้ะเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นจะชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเนาะจ้ะ ไปไหว้พระวัดนาคปก เขตภาษีเจริญเนาะจ้ะวัดหลวงปู่ชูคงชูนามเนาะจ้ะเนาะ กาพิจารณาเป็นแนวทางใดเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10บนลำไยเนาะจ้ะ10บนลำไยงวดที่แล้วบ่เข้า10เด้พี่น้องมาหน่วยเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า901 901มาตัวเนาะจ้ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบหมื่นเพชรมณีเนาะจ้ะอาจารย์ประกอบแล้วบอกว่าแนวนี้แหละมาเบิง467 860 173 778ว่าสั่นพี่น้องจ้า2ตัวคือ64 67 68 60 71 73 77และ78วิ่ง6กับ7จากแนวทางของอาจารย์ประกอบเนาะจ้ะ โอ้ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยแนวทางอัน เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาในเพจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆแนวทางรบกวนเนาะจ้ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เราบอกว่าอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดนี้เด่น8กับ0เนาะจ้ะ เด่น8กับ0งวดที่แล้วเด่น5กับ7งวดนี้เด่น8กับ0อะไรจะมาจะ8หรือจะ0จะเปิดหัวด้วย0บ่เปิดหัวปีด้วย0บ่ค่ะพี่น้องค่ะการพิจารณาเป็นแนวทางใดยายไปเห็นอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นโพสต์ลงมาเพิ่นบอกว่า งวดนี้4มาแห้งค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ไม่ใช่งวดนี้ปีนี้4มาแรงเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า17มกราคม66เด้อชุดเต็มแนวทางของหนุ่มราชเทวีวสันพี่น้องจ้ายายไพจะอ่านแต่ตัวเน้น2ตัวให้เนาะจ้ะ02 04 05 06 07และ08เพิ่นเปิดหัวโดย0เนาะจ้ะเด่น0 012เนาะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคันผู้ใดมักแนวทางของหนุ่มราชเทวีเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเพิ่นบอกว่า อันนี้ก็แนวทางของหนุ่มราชเกษตรนายาเนาะพี่น้อง กับเป็นเพิ่นเป็นคนอาจารย์เดียวกันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเลขติดบนเนาะสั่นเลขติดบน456มาตัว มาได้ทุกหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกนะคำนวณเนาะจ้ะสูตรใหม่ว่าสั่นแนวทางมาครบบนสูตรใหม่เนาะจ้ะทดลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะสูตรใหม่งวดที่แล้วเขา3ตัว916เนาะจ้ะเนาะเพิ่นใหายมาเนาะจ้ะพี่น้องลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า5032497มาครบบนว่าสั่นมาครบ3ตัวบนเนาะค่ะพี่น้องคันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มมาเลยเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดชื่นชอบตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นของแอดพฤหัสเนาะจ้ะแอดพฤหัสเราให้เด่นงวดที่แล้ว2 3 4หลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะบ่เข้ามาตามตัวมาตามต่องวดนี้3 4 5ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ3 4 5มักกะจวดเนาะจ้าพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะเด่นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับสายแข็ง ดับสายแข็งแอดพฤหัส ดับ8สายแข็ง ดับ8บนค่ะพี่น้องค่ะดับสายแข็งของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดคันพี่น้องมักเนาะจ้ะผู้ใดมักเลขดับคันมักเลข8กระจวดจาดได้คือเก่านะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่าผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นเด่น058เนาะจ้ะเพิ่นมี02 04 09 52 54 59 82 84และ89เนาะจ้ะเนาะอันนี้คือแนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนืองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลข8ทิศเนาะจ้ะเพิ่นขอมาหลายเนาะจ้ะพี่น้องเลข8ทิศลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่ง17มกราคม66เปิดหัวด้วยเด่น2กับ0เนาะจ้ะ0มาแหงพี่น้อง21 01 23 03 24 04 25 05 26 06 27 07 28 08 29และ09อันนี้คือแนวทางเลข8ทิศเนาะพี่น้องเนาะคันมากระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะว่าเป็นแนวทางของผู้ใด แนวทางของแอดหนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะจ้ะเพิ่นให้มางวด16มกราคม66มีแค่นี้ล่ะสายตรงบนตรงว่าสั้น014 614 814เนาะจ้ะสองตัวเน้นๆฟันไปเลยก็คือ14ข้างล่างตัวเน้นก็คือ53 73และ77ตัวกันคือ56และ63จวดจาดฟาดเพิ่มค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเงียบๆไว้เด้อว่าซั่นจ้าเลขมาแล้วล็อกล่าง79เวเลขยายไปเห็นอยู่บันไดเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า79แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเฮียนั่นเนาะค่ะเนาะ207ข้างเทิงข้างล่างคือ35เนาะจ้าพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกับตันจับมัดกับอาจารย์ยื่นเนาะจ้ะเด่นล่าง อาจารย์ยื่นและเด่นล่างของแอดกัปตันเนาะจ้ะ จับคู่ได้แบบนี้เนาะพี่น้อง 06 07 08 16 17 18 96 97 และ 98 มักกะจวดจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางของแอดกัปตัน กับอาจารย์ยื่นจับมัดแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 17 มกรา 66 ว่าซั่น เด่นบนเนาะค่ะ เด่นบนไม่ปักหลัก งวดที่แล้วเข้า 9 เนาะจ้ะ ให้ 9 ตัวเดียว งวดนี้ตัวเดียวเด่นบนบ่ปักหลัก 0 พี่น้อง เพิ่นให้ 0 มาเด่นบน 0 0 อีหยัง สิเปิดท้ายด้วย 0 อีหยังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ว่ากันไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่ายายไพอยากบอกว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ หรือว่าเลขวิ่งของยายไพทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้ะ ก่อนพี่น้องจะเอาไปเบิ่ง เอาไปชม เอาไปใส่พิจารณาให้ดีๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแนวทางคู่โตดเนาะจ้ะ ของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้ะ BY เนาะ เด่นชน 1 กับ 3 คู่โต๊ด 17 19 11 13 27 29 21 23 37 39 31 และ 33 อันนี้คือแนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดเนาะพี่น้องเนาะ คู่โต๊ดเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง 17 มกราเนาะจ้ะ มีแต่ว่าสิว่า 16 เนาะพี่น้อง เพิ่นให้มามี 27 28 29 20 37 38 39 30 47 48 49 40 57 58 59 และ 50 เนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทาง ลายมือเพิ่นก็เป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จำชื่อเอาเนาะจ้ะ ลายมือเพิ่นเป็นแบบนี้ แต่บ่ว่ายายไพยังบ่รู้ว่าเป็นของไผ ก็ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์หลายๆ เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียว เด่นล่างตัวเดียวพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเด่น 8 ออก 58 เนาะจ้ะ งวดนี้เด่นล่าง 2 2 อีหยังค่ะพี่น้องคะ มากระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย ล่างเพิ่นฟาด 0 กับ 9 เนาะจ้ะ แล้วก็ฟัน 9 59 29 89 จัดจวดจาดเต็มๆ 09 และ 79 โตกัน 60 ว่าซั่น อันนี้คือแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะจ้ะ เด่นล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้ คันมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า